นี่แน่น้องแอนรินทำเองเลยนะเนี่ย แต่แล้วมันวิ่งไปวิ่งมาใช่ปะลูก ฮะ เอ๊ะสนุก
ไหนลองแตะดูสิลูก
นี่แน่
นี่
นี่แน่
เอ้ย
ชอบอันเนี้ยนี่แน่
นี่ เก่งจังลูก เก่ง เออ เออ สนุก สนุก ชอบสิลูก เออ สนุก สนุก ไอ้ตัวเล็กของแม่
โอ้โห snowflake ก็แตะแตะ snowflake ด้วย อันนี้ด้วย แหม
เก่งอะลูก
snowflake ก็เล่น เอาอะไรดี เอาอะไรดี นี่นะ
ไอ้ชอบอันนี้ที่สุดเลยใช่ไหมลูก เอ้ยเนี่ย
เก่งเว้ย เก่งเว้ย เด็กคนนี้
เอ้ย
นี่
นี่
รวบรวมลมปราณนะตีเลย
นั่น
ผึ้งน้อย
น้อยเหรอ เอ้ย
นี่ตีผึ้งน้อยด้วย ฮะ